ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบความเร็วของ ห้าจี แล้วก็ สี่จี นะครับ ของ AIS ก่อนอื่นเราจะมาทดสอบ สี่จี ก่อนนะครับ เดี๋ยวทดสอบ สี่จี ก่อนนะครับ ตั้งค่าก่อนนะครับ ตัวนี้ทดสอบในเครื่องเดียวกันนะครับ สี่จี โอเคครับ ตอนนี้เลือก สี่จี แล้วนะครับ อ่า รอมันขึ้น สี่จี กันนะครับ ข้างบนนี้ โอเคครับ ขึ้นข้างบนแล้วนะครับ ข้างบนขึ้นแล้วนะครับ สี่จี ต่อไปเรามา test speed ดูนะครับ อ่า speed test นะครับ สี่จี นะครับ เริ่มทดสอบได้นะครับ ว่าได้เท่าไหร่นะครับ สี่จี ดาวน์โหลด หกสิบ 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 ขึ้น เจ็ดสิบ ไหม เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ แปดสิบสอง ถึง เก้าสิบ ไหม เก้าสิบ อ๋อ ได้ เก้าสิบ อยู่นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงกลางวันนะครับ อัพโหลด อัพโหลดได้เท่าไหร่ สิบเก้า ช่วงนี้ประมาณบ่าย ช่วงโควิดนะครับ อ่า ของ ของ สี่จี ดาวน์โหลดได้ เก้าสิบเอ็ด นะครับ อัพโหลดได้ สิบเก้า โอเคนะครับ แคปหน้าจอไว้ครับ ต่อไปเราจะมา มา test ของ ห้าจี นะครับ โอเค ห้าจี ขึ้นมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเลยนะครับ ไปที่ Speed Test เหมือนเดิมครับ โอเคครับ เริ่มทดสอบของ ห้าจี ได้นะครับ วิ่งร้อยเลยครับ สามร้อย สามร้อย ถึงสี่ไหม ถึงสี่ไหม สี่ร้อย ถึงห้าไหม โอ้ไม่ถึงนะครับรอบนี้ แต่ก็วิ่งได้ สี่ร้อย สี่ร้อยสี่สิบแปด เมกเลยครับ ตัวอัปโหลดได้อยู่ หนึ่งร้อยสอง ดาวน์โหลดได้ สี่ร้อย นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ ตัวนี้เป็น ห้าG นะครับ ตัวนี้เป็น สี่G ใช้งานโปรนะครับ โปร โปรอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ต่อเดือน ห้าG ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ก็คือประมาณ สาม เท่านะ สามสี่ เท่าของ สี่G ของดาวน์โหลด ก็เผื่อเป็นการตัดสินใจนะครับ เผื่อใครสนใจเลือก ห้าG มาใช้งาน ก็ ก็ถือว่าโอเคนะผมว่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ